สวัสดีครับ วันนี้ก็ เช้าวันจันทร์นะครับ เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่เราทำ น้ำกะทิไว้นะครับ เอามาสกัดเย็นเป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ เราจะมาแอบดูมันหน่อยนะครับ คือเขาบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ตั้งใจว่าน่าจะเป็นตากแดด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ในหนังสือเขียนบอกว่าวางไว้กลางแจ้ง นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงงั้นเรามา เปิดดูมันหน่อยนะครับ เราตากไว้เมื่อวานนี้ กลางคืนเราก็ ตากไว้กลางแจ้งนะครับ ย้ายลงมาจากหลังบ้านนะครับ เพราะว่าตอนบ่ายมันไม่มีแดดหลังบ้านมัน ก็เลยต้องย้ายมาวางไว้ข้างล่าง นะครับมาแอบดูมันดูมันหน่อยเผื่อมันเป็น ไหนดูซิ โอ้ ครับโอเคครับ รู้สึกว่ามันจะแยกชั้นแล้ว เห็นไหม เห็นอยู่เนาะ นะครับ มันแยกชั้นแล้ว เออแต่น้ำมันดูมันจะน้อยๆยังไงไม่รู้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา เราจะตากไว้อีกหน่อยนึง แต่จริงๆมันเป็นแล้วนะครับ เพราะอยู่ในหนังสือมันก็จะเป็นสามชั้นแบบนี้แหละนะครับ เป็นวุ้นแล้วก็ตรงกลางนะครับ ที่เป็นสีน้ำตาลนะคือน้ำ น้ำมันนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำกะทิ ข้างบนมันก็จะเป็นเป็นวุ้นนะเขาบอกว่ามันเป็นวุ้น มันก็เป็นแล้ว นะครับ ก็น่าจะแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง เอ่อแต่ดูมันยัง มันน้อยอยู่ น้ำมันมันส่วนที่เป็นน้ำมันมันน้อย หรือว่ามันเป็นแค่นี้ก็ไม่รู้กันนะครับ เราจะลองดูแล้วกันนะครับว่า มันจะ ถ้าทิ้งไว้อีกหนึ่งวันนี้มันจะเป็น มันจะได้น้ำมันมากกว่านี้ไหมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อีกวันหนึ่งตากแดดไว้อย่างนี้แหละนะครับ เอ่อตากแดดไว้อีกหนึ่งแดดก็แค่ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นไหมมันมันมันจะเป็นยังไง มันจะเสียหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเสียก็คงคงแค่ทำแค่นี้ก็น่าจะได้
ครับก็ เย็นแล้วนะครับ เราก็เอา น้ำมันมะพร้าวที่เราสกัดไว้ที่เราตากแดดไว้เมื่อเช้านี้ครับที่เราเปิดดูนะครับซึ่งมันก็เป็นตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วนะครับแต่อยากลองดูว่ามันถ้าตากแดดต่ออีกหนึ่งแดด <coughs> มันจะเป็นยังไง นะครับเช้านี้ผมก็ขีดเส้นไว้นะครับเส้นระหว่างชั้นไว้นะครับตอนเย็นมันก็ ชั้นล่างก็เพิ่มขึ้นนะครับชั้นน้ำมันก็สูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับแต่ที่เลวร้ายก็คือว่า <laughs> นะครับไอ้วุ้นที่อยู่ข้างบนมันตกตะกอนมาอยู่ในชั้นของ น้ำมันด้วยนะครับแต่เมื่อเช้านี้มันมันมันไม่ตกตะกอนลงมาแบบนี้ นะครับก็สรุปนะครับ เราทำน้ำมันมะพร้าวสูตรสกัดเย็นก็ ตาก ทิ้งไว้กลางแจ้งนะครับก็ตากแดดแล้วก็ทิ้งไว้ กลางคืนด้วยก็ถึงตื่นเช้ามามันก็ใช้ได้แล้วนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ ก็ แต่ไอ้ที่ผมทำไม่ไม่ไม่ได้เน้นความสะอาดในการทำแล้วก็ไม่ไม่พิถีพิถันเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้นำน้ำมันมะพร้าวที่สกัดได้ไปไปใช้รับประทานนะครับ เราจะใช้ผสมกับ ยาฆ่าแมลงนะครับยาฆ่าแมลงที่เป็นสูตรสมุนไพรที่เราทำไว้นะครับที่เรียกว่ายาแรงนะครับ เพื่อ เพื่อมันเป็นสารดูดซึมนะครับให้มันเป็นสารดูดซึม นะครับ ครับเราเปิดดูข้างในนะครับมันก็จะเป็นชั้น วุ้นอยู่นะครับ อันนี้ก็เหมือนตะกอนแรมลอยอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะตักออก แล้วก็ตักเอาแต่น้ำมันนะครับ ซื้อนะครับ ที่มีน้ำมันปนๆมาด้วยไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยเราตักออกได้แค่นี้นะครับ <coughs> ต่อไปคงต้องก็ กรองนะครับตักน้ำพวกนี้มากรอง อันนี้ที่ตักออกมาก็มีน้ำมันปนๆมาด้วยอันนี้เดี๋ยวเราก็จะกรองด้วยนะครับ เอาแยกๆพวกนี้กรองก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เรา ได้อุปกรณ์ การ กรองมาแล้วนะครับเพิ่งซื้อมาเลยใหม่ๆป้ายราคาติดอยู่ในนี้สิบบาทนะครับ นี่ก็มีตะแกรงนะครับแล้วก็ภาชนะที่เอามาใส่ กระป๋องนะครับอย่างละสิบบาท สามสิบบาทครับ เอาเลยนะครับ อันนี้ค่อยๆตัก นี่ เปิด น้ำจริงๆแล้วมันใสนะครับ ใสมากเลย แต่มันได้ไม่เยอะ นะครับ น้ำกะทิที่เราทำมัน สามลิตร นะครับได้น้ำมันมะพร้าว กี่ลิตรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับแล้วก็พยายาม ตักเอาให้มากที่สุดนะครับ ชั้นข้างบนจะตักให้ลงไปถึงข้างล่างนะข้างล่างมันจะเป็นน้ำนะครับ แต่ข้างบนที่มันเป็น ฟองๆนี้แล้วก็ตักได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆตักนะครับ โอเคครับ <coughs> พอแล้วครับเอาแค่นี้ นะครับตักยากแล้วข้างในเดี๋ยวมันจะปนน้ำเข้ามา เราก็จะได้ น้ำมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวนะครับ มันก็ยังมีฝุ่นอยู่ นะครับเราคงต้องกรองเอา ผ้ามากรองผ้าขาวบางมากรองอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคครับ เสร็จสิ้นทุกกระบวนการนะครับ เราก็ได้น้ำมันมะพร้าวมาประมาณนี้นะครับ ก็ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะเพียงพอกับการใช้นะครับ ถ้าลดต้นทุนได้ก็ซื้อมะพร้าวมาทำเองนะครับ ซื้อมาทำเองลูกละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ สามสี่ลูกก็ไม่น่าจะถึงร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ใช้น้ำกะทิสามลิตร <coughs> นะครับ น้ำกะทิสามลิตร ก็ได้น้ำมันมะพร้าวประมาณนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ประมาณแก้วหนึ่งน่าจะได้อยู่ อาจจะครึ่งแก้วเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็น่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบซีซี ถึงสามร้อยประมาณนี้ครับ ก็เสร็จนะครับ น้ำมันมะพร้าว ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ